สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงงาน Udomfurniture ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าบานเฟี้ยมขนาด สองจุดแปด เมตรนะคะ ความสูง สองจุดหนึ่ง เมตร ตู้เสื้อผ้าบานเฟี้ยมเนี่ยเป็นการแยกอิสระของหน้าบานนะคะ เป็นการดัดแปลงบานเฟี้ยมที่ปกติใช้เป็นบานกั้นห้อง มาเป็นส่วนหนึ่งของตู้เสื้อผ้า ทำให้เราเนี่ยสามารถหาของและแบ่งภายในของตู้ได้อย่างต้องการ จะเป็นบานแขวนสูงๆแบบนี้ มีลิ้นชักด้านล่าง มีลิ้นชัก ตู้ ตู้เก็บกระเป๋าภายใน ชั้นเก็บกระเป๋า ช่องเก็บของ ทำให้เราแบ่งการใช้งานภายในได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็สามารถแจ้งเราได้ว่าภายในลูกค้าต้องการแบบไหน เพราะว่าการออกแบบเนี่ยระหว่างตู้และบานแยกอิสระจากกัน ตู้สามารถสั่งผลิตสีได้ตามต้องการ แล้วก็ไซส์ด้วยนะคะ สำหรับตู้ลอยตัวก็ทำความสูงอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตร แต่ถ้าเกิดท่านไหนบอกว่าอยากจะให้มีซ้อนบนเป็น สองเมตรสี่สิบ อยากให้ไป built-in เลยให้เต็มพื้นที่ชนฝ้า ก็ให้เราออกแบบแล้วก็เสนอราคาได้ สามารถที่จะแวะมาสอบถามได้นะคะที่โชว์รูมทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ราชพฤกษ์หรือเซ็นทรัลบางนาก็ได้ ลองแวะมานะคะ ขอบคุณค่ะ